สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่เกม Cloud Song อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวละครรีวิวตัวสัตว์เลี้ยงอีกทีนึงนะเหมือนรอบที่แล้วนะที่เราเปิดได้นะครับก็คือตัวนกฟีนิกซ์นะครับผม เนี่ย Azure Phoenix นี่ใช่ไหมจำไม่รู้ชื่ออ่านถูกหรืออ่านผิดไหม รู้แต่ว่าเอาฟีนิกซ์เฉยๆก็ได้นะครับผมอ่ะโอเคเรามาดูว่าตัวฟีนิกซ์ทำอะไรได้บ้างนะครับผมรอบที่แล้วก็เกริ่นๆไปแล้วนะครับผม คราวนี้นะไปที่สัตว์เลี้ยงครับผม คราวนี้มาที่สัตว์เลี้ยงนะครับผมสัตว์เลี้ยงเราก็กดไปที่รายละเอียดนะครับผม กดไปที่ฟีนิกซ์เลยนะครับผม ตัวฟีนิกซ์นะครับผมมี skill ด้วยกันสองนะครับผม skill อะไรเนี่ยอันนี้ธรรมดาอ่ะข้ามไป มาดูที่ skill ของเขาดีกว่าครับผม skill เรียกใช้นะ ฟีนิกซ์นะครับผมจะบินขึ้นฟ้าแล้วใช้พายุข้างพุ่งไปยังการในเขตนะไปยังเขตที่กำหนดนะครับผม อ๋อโอเคแล้วก็สร้างเป็น damage กายภาพนะครับผมตัวนี้เป็น damage กายภาพนะ อ่าห้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับพร้อมทำให้ลอยขึ้นมี ซี ซี ด้วยนะลอยขึ้นแล้วก็ทำให้ติด slow นะฮะก็คือติดช้านะครับติด slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมโอ้โหโคตรคุ้มเลยอะถ้าเกิดใครใช้ก็คุ้มมากอะ แพนด้ายังว่า stun ได้เฉยนะครับตัวนี้มี damage แล้วก็ทำลอยลอยไม่พอแล้วก็ทำให้ติด slow ด้วยนะครับผม นี่คือฟีนิกซ์นะครับผมเดี๋ยวเรามาลอง ใช้กันเลยดีกว่านะครับผม <laughs> โอเค คราวนี้ก็ต้องหา dungeon ลงแล้วครับผมว่าจะเป็นยังไง dungeon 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 ไปที่ตี้ครับผมเข้าทีม เข้าทีมมีทีมไหนบ้างทีมทั้งหมดนะครับผม จับคู่อัตโนนาโถนะครับผมอัตโนมัติ มีไหมมีให้เข้าไหม มีใครให้เข้าไหมหรือว่า หรือว่าท่านไม่อยากให้ข้าเจ้าเข้าเหรอยังไง ไม่มีเป้าหมายเหรอ อันนี้ไหม อ่าเข้าได้ไหมเออเข้ามาขอเล่นด้วยได้ไหม ติดตามหัวหน้าทีมอ่ะ อ้าวก็ครบแล้วนี่ หัวทีมว่าไงหัวทีม เอ่อ แล้วผมมาตามตามหัวยังไงเนี่ย หัวอยู่ไหนหัวหัวจ๋า อ้าวมาแล้วเหรอ เอาครับผมมาครับเข้าเกมปุ๊บฟันกันรับยับแหลกเลยครับตอนนี้ โอ้โหน้ำเหรอ เดี๋ยวดูดูดู ภาพมันหน่วงหน่วงนะ ฟีนิกซ์ใช้ skill ไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูฟีนิกซ์จะใช้ skill ต่อไปนะครับ อ่า อีกสักประมาณสิบห้าวิ <laughs> ปุ๊บพุ่งไปก่อนนะตีไปก่อนนะตอนนี้ตีไปก่อนฟีนิกซ์ตีไปก่อนนะฟีนิกซ์ skill โชว์ skill ให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะ มามาเริ่มได้ skill เลยฟีนิกซ์ ไม่เห็นเลยเมื่อกี้ไม่เห็นเลย <laughs> เหมือนพุ่งเหมือนพุ่งไปจิกอย่างเงี้ย โอเค นี่ตีตัวนี้นี่ไหมตีตัวนี้ อ่ะ บัฟหน่อย บัฟหน่อย ปุ่ม โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เมื่อกี้ไง ฟีนิกซ์มันทำแบบ มันขึ้นหมู่เลยนะครับ เออ ถ้าเกิดอยากเล่นนะ เอา ถ้าเกิดได้ฟีนิกซ์มาถือว่าคุ้มนะ เออ มันยกหมู่เลยครับผม เมื่อกี้มีสี่ตัว สามตัว สี่ตัว มันยกขึ้นฟ้าเลยครับผม โคตรคุ้ม โคตรคุ้ม แต่ว่าเป็นสายกายภาพนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะดีไหมสายกายภาพ แต่ถ้าเป็นสาย mage น่าจะแรงนะครับผม อย่างเช่นไพโรดากอนนี่เป็น mage นะครับผม มี น่าจะมี skill ในการเผาเผาผลาญด้วยนะครับผม เผาศัตรู อะไรอย่างนั้นนะครับผม โอเค ช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อน แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ ที่แบบว่าถามเข้ามานะว่าจะเกิดเล่นสายไหนดีครับพี่อย่างเงี้ยมันแล้วแต่สายครับผม ผมเล่นตามที่ผมชอบนะครับ ใครชอบอะไรก็เล่นอันนั้นครับผม เนาะ ถ้าพูดถึงเรื่องสายนะ พวกสายอาชีพต่างๆนะครับผม แต่ถ้าบอกว่าตัวที่แรงจริงๆ แล้วเห็นเด่นชัดจริงๆก็คือสาย สาย mage นะครับผม สาย mage นะ แรงมากนะครับ สาย mage เพราะเห็นหลายรอบแล้ว damage คือแบบขึ้นอันดับหนึ่งตลอดนะครับ สาย mage เล่นพระก็ได้มั้งครับผม เล่น Oracle ก็ได้ เล่นพระเพิ่ม heal ก็ได้ แล้วแต่นะครับ แต่ว่า damage อาจจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่เนาะ เนี่ยครับผม เน้นอึดๆหน่อยแบบว่ายืน ยืนในดันได้นานๆนี่ก็ดาบครับผม ใส่ดาบเลย อันนี้เพิ่งสองในห้านะครับผม อันนี้ยังสองในห้าอยู่เลยนะครับ อ่ะโอเค ยังมีให้เราดูอีกเยอะ รอเพื่อนไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเพื่อนเป็นคนจัดการเรื่อง quest นะครับผม จับโจรลึกลับ จับโจรลึกลับอย่างนั้นแหละ นี่ นี่ไงโจรลึกลับ ลึกลับพอไหม ไม่น่าจะลึกลับเลยกลางเมืองเลย <coughs> โอ้ยโดนตัน โดนตัน <laughs> โดนตัน เออ ต้องใช้ buff ก่อน ต้อง buff ก่อน นี่ เอาสิ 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 นี่อ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว อย่างงี้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็กลับไปที่ Wild Hunt มอบ quest ส่งมอบ quest ก่อน ต่อไปเป็นสามแล้วนะครับผม เหลืออีกสอง อืม รับจ้างวานของคนโม่ <coughs> โอเค จัดมา จัดมา ร้อยสองมายา ผมก็แบบนะ ต่อไปก็ไปอะไรเนี่ย หาไก่ที่หายไป พ่อหนุ่มรักไก่ นี่ เอาดิ พวกนี้มันกินใช่ป่ะ มันกินไก่แล้วหรือเปล่า อือ อือหือ อือหือ อั่งเปามาด้วยฮะ อั่งเปามา รับไปครับ โอ้โห เวลาอยู่อ้อๆเยอะแล้วกดเข้าไปทีนึงนี่แบบ คือมันแบบว่า โคตรสะใจ เนี่ย อยู่อย่างนี้ปุ๊บแล้วกดตุ้มทีนึงเนี่ย skill เข้าไปเนี่ย skill คีนะ skill คลี สะใจมากเลย หมาป่าเหรอ หลอยกินไก่ นายหลอยกินไก่แล้วเหรอ นี่ หมดหรือยัง หมดหรือยัง ยังไม่หมด ยังไม่หมด หมาเยอะขนาดนี้ ไก่ตัวเดียวจะพออะไร ไก่ที่หายไปไง ไม่รู้ว่าหายไปกี่ตัว เอาสักหน่อยดิ นี่โห <coughs> อืม ยังไม่หมดอีกครับผม กี่ wave เนี่ย มันบอกว่ากี่ wave อ๋อ นี่ไง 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 สังหาร monster ห้าสิบห้า มีทั้งหมด เก้าสิบสาม ตัว โอ้โห ยาวๆเลยงานนี้ มาแล้วหมายักษ์ หมายักษ์มาแล้ว เก้าสิบแปด เอ้ย เก้าสิบพอดี อีกสามตัวสุดท้าย อ่า โอเค หมดแล้วนะ <coughs> ได้ไก่มาแล้ว <laughs> จับคนละตัวเลย <laughs> อะไรคือเดินแล้วจับขึ้นมาไว้บนหัว อ่า ต่อไปกลับไปส่งมอบ quest นะครับผม อ่า สอบถามสาเหตุของข้อพิพากษา อ๋อ พิพาก เออ ข้อพิพากจาก เนี่ย อะไรไม่รู้ช่างมันเถอะ ยังไงต่อ อ๋อ กำลังควบคุมทหารที่เมาเหล้า โอ้ จัดไป นี่ทหารเหรอเนี่ย อืม สะใจมาก สะใจสุดๆ แต่ต้องบอกเลยนะครับว่าตัว Phoenix นะ มันมี ดี พี ไม่ได้เยอะเท่ากับไพโลนะครับผม อยู่กลางๆนะ น่าจะบัฟสูสีกับตัวแพนด้าไหมก็ไม่แน่ใจนะ ประมาณช่วงนั้นแหละครับผม เหลืออีก quest หนึ่งสุดท้าย เรียบร้อยจบแล้ว มา ต่อไปแล้วก็ไปมอบ quest ใช่ไหม quest สุดท้ายนะ จ้างวานของพ่อค้า Crusher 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 คุ้มกันการส่งสินค้าให้ลุงพลัม ว่าไป ว่าไป เอาติด <laughs> ติดขอบ เอ้ย ทำไมหมามันเดินอย่างนั้นน่ะ หมามันเดินอย่างนั้นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 บั๊กอะเนี่ย เออ เอาแล้วครับผม มันเดินขวางหน้ารถเหรอ <laughs> ขวางหน้าหมาเรา ค้นหาเส้นทางไป เอาละครับผม อื้อหือ มอนเยอะ มอนเยอะ ต้องคุ้มกันก่อน เดี๋ยวมันตีรถเราพัง สินค้าอยู่ข้างในไปขาย เอ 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 ใกล้หมดละ หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วสิ หมดแล้วสิ ไป เดินต่อ เดินต่อ ภารกิจคุ้มกันเลย ข้างหลัง ข้างหลังดูด้วย ข้างหลังดูด้วย อ่า มา ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว สังหารเรียบร้อยนะครับผม เสร็จภารกิจแล้วนะครับ ไปคุ้มกันสินค้าต่อ เอาติดประตู ติดคือ โอเคครับผม เสร็จภารกิจแล้วจ้า ไปส่งมอบ quest เนี่ยสำเร็จแล้ว อ่า ผมก็ออกแล้วนะคราวนี้ อ่า โอเคนะครับผม ก็นี่ก็เป็นการรีวิวตัวสัตว์เลี้ยง Phoenix นะครับผม ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย